สวัสดีครับ ปีนี้น้อยโหน่งในสวนของผมดกมากๆครับ ลูกกำลังโตเลย สองปีที่แล้วเขาก็ติดลูกแบบนี้แหละครับ แต่รสชาติมันไม่อร่อยรสชาติไม่หวานครับ มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าวิธีทำให้น้อยโหน่งของเราเนี่ยรสชาติอร่อยแล้วก็รสชาติหวานก็คือจะต้องใส่ปุ๋ยตัวท้ายสูงๆครับ ก็คือโพแทสเซียม กรณีที่ไม่มีปุ๋ยเคมี แนะนำให้ใช้พวกขี้เถ้าปูนขาวก็ได้ บ้านผมมีขี้เถ้าอยู่แล้ว แม่ทำขนมด้วยเตาถ่านก็จะมีขี้เถ้าเหลืออยู่ ก็จะมาใช้ประโยชน์ในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะใช้ประโยชน์มาดูน้อยโหน่งก่อนว่าดกขนาดไหนครับ ดูใกล้ๆมือก่อนครับ ลูกนี้ยังเล็กอยู่ครับ สองสามลูกนี้ก็พอได้อยู่นะ ไปดูลูกใหญ่ๆหน่อยครับ ลูกใหญ่ๆก็จะอยู่สูงนะอยู่ด้านบนครับ ใกล้ๆมือก็มีอยู่ครับ นี่ครับ น้อยโหน่งกับน้อยนาเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับ แต่รสชาติของน้อยโหน่งเนี่ยสู้น้อยนาไม่ได้ ด้านบนก็เยอะครับ คราวนี้มาดูการใช้ขี้เถ้าในการบำรุงผลของน้อยโหน่งให้รสชาติอร่อย รสชาติหวานขึ้นนะครับ ขี้เถ้าของเราเนี่ย จะเอาไปละลายน้ำหรือแช่น้ำก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเอามาใช้แบบนี้เลยก็ได้ ผมจะใช้แบบนี้เลย พอโรยขี้เถ้าเสร็จก็จะลดด้วยฮอร์โมนนมสดนะครับ เพื่อเร่งความหวานเร่งผลให้เขาใหญ่ขึ้นครับ จุดนี้มีสองต้นก็ใช้ขี้เถ้าประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับ ผมมีอยู่ประมาณสองกิโลก็ใช้ประมาณนี้ โรยห่างต้นเขานะ ดูทรงพุ่มครับ ทรงพุ่มอยู่ตรงไหนเราก็โรยไปตรงนั้นนะ ง่ายๆเลยครับ โรยให้ทั่วทรงพุ่มครับ ขี้เถ้าก็จะมีธาตุอาหารโพแทสเซียมสูงนะครับ มีแคลเซียมด้วย มีซิลิก้าด้วยนะ นอกจากจะเป็นปุ๋ยบำรุงต้นแล้วก็ยังเป็นสารกำจัดแมลง สารกำจัดศัตรูพืชครับ โรยลงไปเยอะๆเลยครับ ต้นไม้อย่างอื่นก็ได้ประโยชน์ไปด้วยครับ เพื่อให้ขี้เถ้าเขาละลายนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรวมถึงพวกสารแคลเซียมสารที่เป็นธาตุรองเนี่ย เขาละลายออกไปซึมลงไปในดินนะครับก็จะลดน้ำผมจะลดน้ำด้วยฮอร์โมนนมสดครับ อัตราส่วนการใช้ก็ น้ำสิบลิตรฮอร์โมนนมสดก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ซีซีนะครับ กะเอาเลยนะ ประมาณเอาเลยครับ หอมมากๆเลยครับฮอร์โมนนมสด ลดลงไปเลยครับ ช่วงเวลาที่เราจะโรยขี้เถ้าก็คือช่วงที่เขาติดลูกนะ หรือจะใส่ตอนรองก้นหลุมปลูกก็ได้นะ ใช้ได้เช่นเดียวกัน โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมลูกใหญ่ๆนะ เดี๋ยวผมมาลดน้ำต่อ ชมลูกน้อยโหน่งลูกใหญ่ๆก่อนครับ อยู่สูงหน่อยครับ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ด้านนี้จะดกมากๆเลย ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะ ลูกใหญ่น่าจะแก่แล้วเดี๋ยวผมเก็บลูกใหญ่ลงไป ลูกใหญ่แก่แล้วครับ นี่ครับใหญ่มากเลยครับ ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยเขาก็จะใหญ่พอๆกับน้อยหน่าเพชรปากช่องเลยครับ นี่ครับ ลูกนี้แก่แล้วครับนี่ โอเค เอฟ ซี ที่อยากได้เมล็ดก็ทักมานะครับปีนี้ได้เมล็ดพันธุ์อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมรดน้ำต่อฝากผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ